สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาตามติดชีวิตนักศึกษาหนึ่งวันในศูนย์บรรณสารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ค่ะก่อนอื่นที่เราจะทำการเข้าไปใช้ห้องสมุดได้นะคะ เราต้องทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันตัวตนก่อนนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆของชั้นหนึ่ง ค่ะและที่สำคัญนะคะ ศูนย์บรรณสารของเรานะคะ ก็ยังมีห้องประชุมงานเพื่อให้นักศึกษานะคะ ได้นัดคุยงานกันเพื่อความสะดวกและความเป็นส่วนตัวค่ะ ค่ะโซนต่อไปนะคะเป็นห้องทำงานด้านคอมพิวเตอร์นะคะ เนื่องจากว่าศูนย์บรรณสารของเรานะคะ มีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เพียงพอสำหรับนักศึกษาทุกคนอีกทั้งนะคะ อุปกรณ์นะคะยังทันสมัยและสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ
像命运多偏心，一点都不平均。像眼神有道门，在墙上对
ครับศูนย์บรรณสารของเรานะครับ
的人。
ก็ยังมีโซนที่ให้นักศึกษานะครับรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับ
独自建造的我们，
นั่นก็คือห้องดูหนัง
乖乖的被幸福处分。
นะครับห้องดูหนังนะครับนักศึกษาสามารถเข้าดูได้ในช่วงเวลาที่ศูนย์บรรกำหนดนะครับ ต่อมาเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูมุมอ่านหนังสือกันนะครับ
ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมายังชั้นสองของศูนย์บรรณสารนะคะ ซึ่งชั้นนี้นะคะเป็นชั้นของการยืมหนังสือนั่นเองค่ะ
ครับเพื่อนๆสามารถมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ในการยืมหนังสือหรือจองหนังสือได้นะครับ
ค่ะ หลังจากอ่านหนังสือมาทั้ง